กลับมาอีกครั้งกับ Mini Heart of Care Mini Health Care Fair สองพันยี่สิบห้า งานมินิที่ไม่มินิ ภายใต้แนวคิด Happy Healthy Helpful พบกับโปรโมชั่นแพ็กเกจสุขภาพในราคาสบายกระเป๋า ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ลุ้นรับ gift voucher โปรแกรมตรวจสุขภาพฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมรับของสมนาคุณอื่นๆ อีกมากมาย Health Talk ร่วมพูดคุยกับทีมแพทย์เฉพาะทาง ถามตอบเรื่องปัญหาสุขภาพ พร้อมเวิร์กช็อปหลักการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง และกิจกรรมมากมายภายในงาน อาทิ ฮิวใจ ผ่อนคลาย เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรีจากน้องๆนักเรียนจากหลากหลายสถาบัน บูธผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ พร้อมอาหารว่าง ไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดทั้งงาน แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน ณ ลาน โอ พี ดี ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วพบกันนะคะ
HeartOfCare ดูแลด้วยหัวใจ โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International